เราอยู่กันที่ไหนเมือกี้อินคาเดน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 ครับร้านนี <S <S ้อยู่ที่ไหนครับร้านนี้ครับอยู่แถวหลังมอราชพัฒนาเชียงใหม่ครับเราจะเข้าทางข้างสุวรรนภูมเชียงใหม่ก็ได้ครับครับอยากรู้ว่าร้านเขาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูอเลยดีกว่าครับตามมาเขาบอกว่าเป็นร้านในส่วนน blue ocean under the open sky oh my baby I'm trying boy I hear you in my dreams I feel you whisper across the sea I keep you with me in my heart you make it easier when life gets hard lucky I'm in love with my best friend lucky, lucky to, to have been Lucky to be coming home again mm -hmm. To it You'll hear the music fill the air. I'll put a flower in your hair. Though the breezes through the trees move so pretty, you're all I see. As the world keeps spinning round you hold me right here, right now. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have. tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and that's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't. Hey, it's our take no more. No To be loved, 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 love. So why I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate our time. Jump over closer dear and I won't ever your ear Too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't. Zartate, no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Open up your mind and see like me. ชื่อ,อ,รรอนายนาค่ะเตยรยเพื่นร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับแบบเดินทางมาสะดวกที่สุดะะอะไรร้านเหรอถ้าเดินทางสะดวกที่สุดก็อาจจะบอกลูกค้าว่าให้สตาร์ทที่โลตัสสาขาตลาดกำียงมันวก็ตรงมาเรื่อยๆชอบปากซอยก็จะเจอโชว์รูมขายรถยนต์บอลโม่กับ ชลุกไขยรถยตนโตโยต้าเลี้ยวซ้ายลงซอยอแล้วก็ชะลอรถเลี้ยวขวาซอยแรกตรงมาเลยประมาณสามสามไฟฟ้าร้านอยู่ด้านซ้ายมือครับสามารถมาจอดรถได้ที่ลานจอดรถหน้าพัดเม้นสีส้มเด่นเป็นสงา่าเปิดมานานเรี่ยงครับร้านนี้เปิดมาได้สามปีครึ่งแล้วครับเดือนมิถุนายนจะครบสี่ปีแล้วคัะ เปิดกี่โมงครับเปิดแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นค่ะเปิดทุกวันเลยใช่ไหมครับครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหนครับเออลูกค้า<ม>ที่นี่มีทุกกลุ่มทุกวัยทุกวัยลูกค้าเยอะช่วงไหนครับส่วมมากลูกค้าหรอคะก็ะถ้าเป็นช่วงพีกก็คือตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าโมงเต็มร้านเลยครับก็แล้วแต่ ถ้าเจอวันไหนที่เป็นลองวิเทนก็โอเคแขกเลน่นหอกถ้าเผื่อว่าเป็นวันธรรมดาก็โอเคก็จะมาเรื่อยๆอ,อย่างนี้ค่ะถ้าผมกอถามแม่เรื่องแรงบันดาลใจครับว่าทำไมต้องเปิดร้านเป็นร้านมีกลิ่นอย่างนี้เออถามว่าแรงบันดาลใจไหมนี่มันคือมันมันมัน,ม,นมันไม่เคยคิดว่าจะเปิดทำร้านเป็นร้านแบบนี้โดยอาชีพเลย มันสตาร์จากความชอบวอ,อบชอบในการทำขอบชอบที่จะทำก็ค้นคว้าปรับปรุงหัดทำมาเรื่อยๆจนมันมันถึงจุดหนึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเป็นที่ยอมรับของของนักกินเค้กทั้งหลายเพราะว่ามีการติดตาม ผลิตภัณฑ์ที่ออกไปมีการมีฟีดแบ็กกลับมาสั่งเข้ามาเรื่อยๆมีการให้ทําเข้ามาเรื่อยๆจากการที่ทาในในครัวนะในบ้านในบ้านเป็นเมล็ดิตมนี้แล้วก็คิดขึ้นมาว่าโอเคเราน่าจะทําเป็นอาชีพซึ่งหลังซึ่งซึ่งช่วงแรกนี่คือเราทาเป็นเป็นมือปืนเนี่ยหมายถึงว่าทําให้เขาไปขายทําให้เขาไปอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าโอเคเราน่าจะมีหน้าร้านของตัวเองเป็นเป็นความภูมิใจของเราก็เลยก็เลยค่อยๆทําร้านขึ้นมาทําร้านขึ้นมาแล้วก็ทําในแนวว่าเป็นร้านเป็นแบบเป็นบ้านๆเอเป็นสไตล์บ้านๆคือลูกค้าเข้ามาเหมือนกับว่าเข้ามาทานในบ้านของตัวเองเหมือนเหมือนเป็นห้องรับแขกใหญ่ๆประมาณนั้นไม่คิดว่าจะทำในสไตล์ว่าเป็นเป็นร้านค้าเป็นเออเป็นนักธุรกิจ เม้ o ฟไรเอากำไรอย่างเดียวคือเหมือนกับเปิดเป็นห้องเป็นร้านเป็นห้องรับแขกอย่างเงี้ยซึ่งทุกคนเข้ามาได้แล้วสังเกตูว่าร้านนี้คือเราจะให้ทุกคนถอดรองเท้าเดินเข้าบ้านเดินเข้าร้านซึ่งจะหาไม่ค่อยมีเนาะเราก็ถือว่าเหมือนกับคุณเข้ามาแล้วเราเป็นเจ้าของบ้านทําขนมอร่อยให้อร่อยให้คุณทานมีเครื่องดื่มประมาณนี้นั่งสบายๆมี ำเย็นๆให้ทานไม่มีแอร์คอนดิชันเป็นโอเพ a i แอร์หมดอะไรประมาณนี้ก็ก็ก็เป็นก็ก็เป็นคอนเซ็ปต์ของเราแล้วโดยโดยโดยลักษณะอาชีพของเราก็คือเราก็มีอาชีพดั้งเดิมก็คือมีอาชีพที่ศับเป็นเป็นผูเ้เหมาทํางานอินซเลียททำงานอะไรเงี้ยเป็นเป็นทำมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีประสบการณ์ในการ ทำร้านบรรยากาศร,ร้านได้โอ,อไปในตัวด้วยคือกลายกลายเป็นคูวนวันคือแม่ทำขนมใช่ไหมคะคือเธอทำขนมแล้วก็ครอบครัวก็ทำงานพวกตกแต่งพวกอะไรเงี้ยมันก็เลยประกอบกันโอเคออกมาลงตัวพอดีกลายเป็นร้านน่ารักน่ารักมีอาหารมีขนมอร่อยอร่อยทาน พวกขนมเค้กนี่คุณแม่คิดสูตรเองใช่ไหมหรือว่าไปเรียนมาจากที่ไหนครับถามว่าเรียนไหมมีนิดหน่อยเรียนเป็นเรียนแบบเบสิกที่จะไปเรียนจแบการพัฒนาศิลป์ของชุมชนแล้วก็จะฝึกมาต่อเต็มแล้วก็แม่ก็สนใจก็ไปเรียนไปเรียนเสร็จแล้วมันก็เป็น มันก็เป็นประกายที่จุดเราขึ้นมาว่าความชอบที่เราเคยคิดว่าเราชอบทำเรน่รจุดประกายมันก็ฝึกทำมากดปในตำราบ้างไปสงงมไปัมมนาบ้างไปประดับประดับสูงมากปจับเบสิกปรับตัวนั้นปรับตัวนี้ตามความคิดของของเราเลยนะก็ททำมาเรื่อยๆ ปโอเคมันก็ดีประสบัวามส้วเร็จคนชอบทานแล้วก็ทุกคนมีที่แต่กลับมาว่าโอเคอร่อยทำได้ทำได้ก,ก็ทำมาเรื่อยๆจนจนถึงทุกวันแล้วก็สูตรทุกอย่างนี่จับต้นชนปลายทั้งนู่นี้คือมิกซ์แอนด์แมทจนค่ะ เคล็ดลับอะไรที่ทำให้เค,ค้กอร่อยต้องทำด้วยใจใช่ทำด้วยความชอบทำด้วยจิตวิญญาณใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมมันทุกอย่างถ้าเราทำทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมอ,อะไรก็ตามถ้าเราทำด้วยความชอบความรักและความเอาใจใส่มันมีความอดทนมีความพยายามมีความคิดว่าจะต้องชนะมันให้ได้ทุกอย่าง เพอร์เฟคร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคค่ะคิดว่าคิดว่าแม่ผมจะทำร้านให้อยู่ในมาตรฐานที่ดีอย่างนี้สเสมอไปครับเพื่อทุกคนเข้ามาทุกครั้งจะได้ทานเค้กอร่อยเหมือนกันทุกวนัทกวนทุกครั้งที่เข้ามาก็อยากจะฝากร้านให้เป็นร้านของคุณชูว่าโอเคสามารถเข้ามา นั่งทานในร้านเสมือนกับนั่งอยู่ในบ้านของคุณในบรรยากาศที่เป็นสวนเป็นเสียงน้ําเสียงนกนะคะเข้ามาแล้วรู้สึกว่ารีแลกทุกคนเข้ามาทุกครั้งจะได้ทานเอ้กอร่อยเหมือนกันทุกวันทุกครั้งที่เข้ามาก็อยากจะฝากร้านให้ดีคเป็นร้านของคุณ ว่โอเคสามารถเข้ามานั่งทานในร้านเสมือนกับนั่งอยู่ในบ้านของคุณในบรรยากาศที่เป็นสวนเป็นเสียงน้ำเสียงนกนะคะเข้ามาแล้วรู้สึกว่ารีแล็กซ์กินขนมอร่อย,มา,อยมานั่งชมบรรยากาศสำหรับคุณเชียงใหม่นะคะแล้วก็ราคาโอเคมาตรฐานคุณภาพสินค้าเก่งเอง นะคะก็พยายามจะรักษามาตรฐาราคาให้โดนไม่ต้องขึ้นไปมากจนคนชั้งใหม่รับไม่ได้ราะแม่ต้อเ,เข้าใจว่าโอเคการกินเชฟชิ้นหนึ่งกับการกินก๋วยเตี๋ยวชามงเนี่ยซึ่งเชฟแห่ก๋วยเตี๋ยวอีกแต่ว่าทำไมถามว่าทำไมมีคนกินเพราะเพราะว่ามันมีคุณภาพามันอร่อยแล้วก็มันก็รู้สึกว่ามันไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเลยนะคะ เข้ามาได้ตลอดเวลาโดยที่มีความรู้สึกเป็นกันเองร้านนี้โดยไม่ต้องคิดว่าเข้ามาจะวางตู้ไม่ถูกเรื่องอะไรเพราะว่าเราจะพยายามไม่กดดันลูกค้ามากหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเข้ามาได้รานได้สัมผัอาจจะคิดว่าฝากร้านนี้เป็นร้านในดวงใจของคุณทคนนะคะก็เข้าคคุณท้า